Now I'm ready, I'ma blow up.
ก็สวัสดีกันด้วยนะผมก็แล้วก็ผมก็เวลานี้นะอุ้ย เวลานี้นะเวลาว่างๆนะผมก็ โดนนั่นหนึ่งเชิงผมก็ ตาย แล้วมันยิงอย่างไหนอ๋อนู่นไงกล่องฟ้าโอ้โห แล้วก็สวัสดีกันด้วยแล้วผมก็พบกับผมนะครับเหมือนเช่นเคยนะผมก็ ผมเห็น แบบไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะก็เลยอัดคลิปเลยนะครับผมเอ้ยทนายเหมือนผมเลย เอ้ยอันนี้มันมามุม ไม่มา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่อ่ะไอ้เสือเนี่ย สองตัวแล้วมันจะไปสู้ไหวได้ไง เอ้า6วินเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เล่นปืนโกงโอ้โหเหลืออย่างละนัดเลยตัวบนอ่ะ เฮ้ยไม่ตาย อีกกล่องไฟอีกแล้ว โอ้ เฮ้ย โอ้ยผมแล้วลงมาเจออะไรแบบนี้ตลอดเลย ไม่คอ นั่นแหละนักแมนปืนในทีมเราชิซุกะ เฮ้ย เฮ้ยโหดเกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาผมพูดอะไรไม่รู้ โอ้ยให้ผมได้เล่นเถอะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยผมกะจะไม่โดนแล้วนะ โอ้ยง่วงนอนไม่หยอกหยอกหยอกง่วงนอนจริง เฮ้ย วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ย หล่อช็อตเดียว แต่ว่าตัวนั้นเจ็บเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหดจัด เฮ้ยเพื่อนอย่าลนอย่าลน อย่าลนอีกนิดนึงเยี่ยม เออ เฮ้ย เฮ้ยสวย เพื่อนนายปิงหรือเปล่า เฮ้ย นี่ ออกมาแค่นี้พอ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอยู่ไม่นิ่งเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรเลยแอบอยู่ข้างบนนี่ นี่ไง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นิ้วล็อกก็มา โดน โอ้สวยผ่าน เพื่อนนายมาอยู่นี้ทำไมเนี่ย ไอตอนที่ผมออกมา มันไม่ออก ไอตอนที่ผมออก มันออก ยาม นี่แหละ เยี่ยม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มา โดนเม็ดหนึ่ง โดนเม็ดหนึ่ง ตาย เอ็กช็อตไปดิ เฮ้ย โดนเม็ดหนึ่ง นั่นไง สวย ยูฮู ชนะว่ะโอ้โห ตัวโคตรเราโคตรแจกเลยเขาโคตรแบก โอ้โหก็
ค่ำคืนอัน
คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะผมก็
แม้เธอไม่มี
ทีมแบกแล้วผมก็
ใจ
ฝากกดติดตามผมไว้เรื่อยๆนะผมก็จะ
อีก
ลงคลิปให้ลงดูบ่อยลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะผมก็จะพยายามทำให้ดีกว่าเดิมนะผมก็
เส้นทางข้าง
จะพยายามฝึกฝนให้ตัวเองเล่นเก่งขึ้นกว่านี้นะผมก็ ทุกคนก็
ใจ
วันเลยปีใหม่ไปแล้ววันหนึ่งที่ผมทำก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะผม
ถ้าเธอมีฉันไปด้วยกันไม่กลัว
การเป็นเด็กแล้วก็กลับมาสู่วัยเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดี
ฝ่าพายุและลมฝนที่กำลังพัดโหมกระหน่ำ
นะผมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับเจอกันนะบ๊ายบาย
ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้ามัน มีเธอมีฉันเคียงกันไปไม่กลัว เปรียบดาวดวงเดียวดวงนั้นที่ฝันมาไว้ด้วยกันไม่ว่าอะไรจะทุ่มเท ฝันคงไม่ไกลเกิน